ไซน์พื้นที่ออกกำลังกายบนชั้น rooftop ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ เหนือกว่าด้วยหลักการวางโซนนิ่งที่เหมาะสม ครบตามฟังก์ชันการออกกำลังกายด้วยตนเองบนที่พักอาศัย ตอบโจทย์ Urban Lifestyle ของผู้ที่รักและใส่ใจในสุขภาพ กับอุปกรณ์ออกกำลังกายครบทุกฟังก์ชัน Cardio Zone Weight Zone Stretching Zone Aerobic และโยคะโซน สระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกบนชั้น สี่สิบห้า ช่วยให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การออกกำลังกายที่แตกต่างจากคอนโดอื่น ๆ และเติมเต็มอีกระดับกับจุดชมวิวเหนือเส้นขอบฟ้า บน Rooftop Facility ที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดห้า ไร่ ก้าวไปสู่อนาคตกับคอนโดคุณภาพ LIFE Asoke - Rama 9